สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง _axcooper จาก อี พี ที่แล้วแม็กเปิดได้คาซึฮะโลแรก วันนี้เรามาเปิดหาน้อง klee ต่อกันครับ ดูซิแม็กยังมีดวงอยู่ไหม บอกก่อนเลยว่าไม่มีดวงจ้า ไปครับโลแรก <gasps> ฮ่า ตกใจ นี่ดูซิเฮโซหรือเปล่า เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เฮโซ ซี หนึ่ง เฮ้ย โทมาก็ได้ เอ้ย โทมา ซี หนึ่งก็โอเค อ่า โทมา โอเค โลแรกผ่านไป ต่อที่โลสองจ้า เฮโซ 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 โอเค เฮ้ย อ๋อ รัส มีแล้ว <laughs> โอเค อืม อาวุธล้วน โอเคเลย ไปครับ โลที่สาม อ่า โอเค ปึ๊บ เฮ้ย เฮโซ ซีหนึ่ง วู้ ซีสองไหม เฮโซ หึ อ๋อ โอเค โลที่สามผ่านไป โอเคครับทุกคน เมื่อกี้โลที่สาม ต่อไปโลที่สี่กัน อ้าว แต่เพชรไม่พอ ดีนะ แม็กเติมทิ้งไว้แล้ว โอ เค อืม น้อง klee มาหาพี่เถอะครับ น้องอยากเล่นมากเลย ไป โอเค โอเค เฮโซก็ได้นะ อืม อืม อาวุธรวนเลยหรือ โอ้ อุ้ย หนิงกวง ซี หนึ่งก็ได้ โอเค อ่าฮะ โอเค เฮ้ย ลืมไป มันมีให้แลกนี่นา อืม ไพมอน นี่ไง โอเค อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมาแลกอาวุธดีกว่า ป่ะ ทุกคนครับ ไปเปิดกันต่อ โอ้ my god น้อง klee เอ๊ะ เมื่อกี้โลที่สี่ ต่อไปโลที่ห้า โอเค let's go โอเค เฮโซไหม เฮโซ ซี สอง อ่าฮะ อืม The Flute โอ้อาวุธล้วนเลย Oh my god อืม โอเคครับ โลที่หก อ่า เฮ้ย โอ้ยตายแล้วลุ้น น้อง klee หรือเปล่า โอ้ยไม่โหยหลับตาดีกว่า เฮ้ย เฮโซสี่สอง โอ้ยตายแล้ว ขอหลับตาก่อนนะทุกคน อ่ายังยังยัง โอ้ยใช่หัวกลัวจังเลย ฉีฉี โอเคเลย เฮ้ย ห้าดาวสองสองอันติดกันได้ไหมขอร้อง please อืม ฉีฉีโอเคเลย เอ้ย อย่างน้อยก็ได้เฮโซมา อืม ทุกคนเรามีการันตีละ
Every course of action has its risks. Be careful.
My God ฉีฉี ก็ ซี สามไปเลยสิครับ อุ้ย ซี สามทำอะไรอะ Increase the level Adapters Art Preserver of Fortune by three max upgrade โอเค ไม่เป็นไรครับ แม็กอยากเล่นน้องชีชีอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เล่นนานน้องนานแล้ว โอเค ชีชี ซี สาม โทมะ โทมะ ซี หนึ่ง เฮโซ ซี สอง วู้ Let's go โอ้หนิงกวง ซี สอง โอเค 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 อืม หรือแม็กเปิดทีละโลไปดีนะ งั้นแม็กเปิดทีละโลแล้วกัน ฮ่า ทุกคนครับ เมื่อกี้เราหลุดเลทได้ฉีฉีมา แต่ตอนเนี้ยมีการันตีละ ดูสิ น้อง klee จะมาโลไหนกันแน่ ไปครับ เราไปเปิดกันต่อดีกว่า <laughs> เหนื่อยใจนะ แต่ไม่เป็นไร เพื่อน้อง klee อ่า my god อือหือ อืม ฟอร์โมเนียส โอเคเลย ข้ามเลยแล้วกัน โอ้โห อาวุธล้วน ซีดและ ซีดและ แม็กว่าแม็กไปแลกในช็อปดีกว่า อืม ขอคำนวณแป๊บ โอเค น้อง klee พี่ขอเถอะครับ น้องมาเถอะ เออ โอ้ my god อ๋อ เฮโซซีสามก็โอเค มั้ง อือหือ เปิดทีละนิดแล้วกัน อืม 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 ฟาโวเนียส ขอบคุณมาก <gasps> โอ้ my god โดนดึง โดนดึงร่าง อืม อย่างน้อยเฮโซก็ซีสามวะ อืม <laughs> อย่างน้อยเฮโซก็ซีสามวะ อืม <laughs>
It's been getting
นี่นี่นี่ทุกคนดูสิ นี่จัดทีมไปแล้ว สรุปได้น้อง klee แล้วนะครับ น่ารักมากเลย ตอนแรกแม็กก็มีการันตีแล้วแหละ แต่กะจะไม่เปิดละ แต่ทนความน่ารักของเราไม่ไหว ก็เปิดซะเลยละกัน
Jumpy Dumpty go!
น่ารัก ส่วนคาซึฮะกับเฮโซแม็กตอนนี้ก็เริ่มปั้นไว้แล้วนะครับ เหลือ เหลือหา artifact นี่ อ้าว อ๋อ ทั้งคาซึฮะและเฮโซเลเวลเจ็ดสิบอยู่นะครับตอนนี้ นี่ โอเค แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วย คือเมื่อคืนน่ะ แม็กก็สะสม หลังจากที่แม็กไม่ได้นะ แม็กก็ไปสะสมเพชรจากในเกม ทั้งอีเวนต์ ทั้งอะไรต่างๆ ทั้ง quest ประจำวัน จนมีเยอะจำนวนหนึ่งแล้วก็ไปเปิด และเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าน้องจะมาเร็วขนาดนั้น แล้วได้ C มาเพิ่มของเฮโซด้วย ก็ ซี ห้า ไปเลยสิครับ อู้โอเคครับทุกคน แม็กทั้ง patch สองจุดแปด เนี่ย ได้ทั้งคาซึฮะ ได้ทั้งน้อง klee เลย และเดี๋ยวเรามารอดู patch สองจุดแปด ครึ่งหลังกันนะคะว่าใครจะมา แต่ตอนเนี้ยที่แน่ๆ ตื่นเต้นกับซูเมรุมาก ตื่นเต้นทั้งตัวละครด้วย งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ยิ่งยิ่งยิ่งให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บุยบุย
Sparks and flash! Boing, boing, boom!
<laughs>